สวัสดีครับ ร้านคราดติดรถไถเอกวิวัฒน์การช่างครับ วันนี้ ขับมารีวิวนะครับพ่นสีนะครับคราดติดโรตารี่ ยันมานะครับ สามสิบเก้าแรงคราด ติดโรตารี่โรตารี่ เมตรหกสิบเซนนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ งานกำลังพ่นสีนะครับสดๆนะครับ สีก็จะตรงรุ่นเหมือนยันมาเลยนะครับ ครับผมปีนี้เรา คราดติด ผานนะครับ เราจะทำแบบถอดได้นะครับ ถอดหัวได้ เวลาเข้าข้างคันนามันก็จะเข้าได้ง่ายนะครับ ล้อมันจะชิดคันนาได้เลยนะครับ ก็เหมือน เนี่ยครับ ยังไม่ได้พ่นสีนะครับ รุ่นนี้เป็น ของรุ่น ผาน ยี่สิบสี่ นิ้วนะครับ ผาน ยี่สิบสี่ นิ้วใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ ยกเว้นรุ่นคูโบต้ารุ่น เอ็ม นะครับ ครับอันนี้เป็นรุ่นของ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด นะครับ มันก็จะถอดหัวได้นะครับ ตัวนี้ครับมีสลักให้นะครับ คลายน็อตออกดึงออกเวลาเราจะเข้าข้างกันเทนานะครับ ก็เข้าข้างนา ครับผม ครับหรือว่าท่านใดไม่อยากใช้แบบถอดหัวได้ก็จะ เป็นเหมือนเดิมก็ได้นะครับ แบบตรงเลยนะครับ ก็จะเหมือนตัวนี้นะครับ มีให้เลือกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเดิมๆนะครับ ถอดหัวไม่ได้ มันก็จะตรงเลยนะครับ เนี่ย ครับผมลูกค้าสั่งได้นะครับ เอาแบบตรงก็ได้ หรือว่าจะเอาแบบถอดแบบถอดก็ เพิ่มตัวละห้าร้อยนะครับ ครับผม ลูกค้าสนใจก็ ครับก็ ก็ตามนี้เลยนะครับ เบอร์โทรนะครับครับสนใจโทรสอบถามก่อนได้เลยนะครับ ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ร้านคราดติดรถไถ เอกวิวัฒน์การช่างตั้งอยู่ที่บ้านป่าสะแบงตำบลซำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับ ครับ รถไถทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ผาน ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับโครงผานตัวไหนตัวไหนก็แจ้งกันมา ได้นะครับ หรือว่าเป็นคราดติดโรตารี่นะครับ ก็แจ้งรหัสกันมาได้นะครับ ว่าเป็นรุ่นไหนรุ่นไหน อันนี้เป็นของ ของผมเองที่ใช้มานานแล้วนะครับ อันนี้ใช้มาสี่ห้าปีครับ สภาพก็ยังใช้งานปกตินะครับ อันนี้เป็น ไอ้โรตารี่ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะครับ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งหกห้า อี นะครับ เนี่ยครับ รหัสมันครับ มันจะอยู่ด้านนี้แล้วก็ไปอยู่ด้านข้างอีกรหัสนะครับ ครับ พี่น้องก็แจ้งมาได้เลย หรือว่า ไม่รู้รหัสก็ถ่ายรูปเพราะทุกวันนี้มัน วิดีโอคอลคุยกันได้นะครับ เวลาติดตั้งครับ ไม่ต้องพูดมากนะครับ ไม่ต้องเยอะครับ มัน ใส่ได้อยู่แล้วนะครับ ผมทำตรงรุ่นอยู่แล้วนะครับ ก็คือเอาไปใช้งานได้จริงนะครับ ผมไม่อยากพูดมากนะครับ แต่ละรุ่นผมก็คำนวณแล้วก็ ขับลองแต่ละรุ่นมาแล้วนะครับ แก้ไขอันไหนบกพร่องอันไหนดีไม่ดีครับจุดจุดไหนที่มัน ไม่ดีผมก็เพิ่มให้นะครับ ครับแต่ก่อนนะครับ ปีที่แล้วนะครับ ไอตัวคันกลางเนี่ยมันคอยจะมีปัญหานะครับ เพราะว่ามันเป็นเหล็กรางสองกลับมาปีนี้ผมก็เปลี่ยนเป็นเหล็กรางสามให้เลยนะครับ เนี่ยครับ นะครับ ตัวนี้ก็ผมก็จะเปลี่ยนเป็นเหล็กรางสามให้เลยนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับลูกค้านะครับ ถ้าขับไม่ระวังครับ หรือว่าชนข้างนาชนต้นมงต้นไม้มันก็ไม่พังมันก็เหลือแหละครับ ไม่เหลือหรอกมันก็พังอยู่ดีนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับที่เราใช้นะครับ เหมือนรถยนต์แหละครับ เขาก็ทำมาบางๆ ถ้าพี่น้องขับไม่ระวังไปชนมันก็พังเสียหายครับ ของของเราก็ ใช้ระวังเอานะครับ โอเคครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้เลย ศูนย์ หก สาม ศูนย์ สอง สาม เจ็ด สี่ สาม ศูนย์ นะครับ ร้านคราดติดรถไถเอกวิวัฒน์การช่างตั้งอยู่ที่ บ้านป่าสะแบงตำบลซำอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ